ตอนที่540ร่างกายเปลวเพลิง ศพลุกเป็นไฟนี่คือจิตวิญญาณการต่อสู้ของเย่เว่ยร่างเปลวเพลิงของเขาผสมผสานการโจมตีและการป้องกันเข้าด้วยกัน แต่ในกระบวนการบ่มเพาะ เย่เว่ยพบวิธีอื่นโดยใช้พลังขับเคลื่อนของเปลวเพลิงในอากาศเพื่อทำให้ตัวเองเป็นปรมาจารย์การต่อสู้ระบบโจมตีที่มีความว่องไว ไม่ต้องพูดถึงระดับเดียวกันแม้แต่ปรมาจารย์จิตวิญญาณของระบบโจมตีที่มีความว่องไวซึ่งอยู่อาณาจักรใหญ่ที่สูงกว่าเขาก็ยังเทียบความเร็วการวิ่งเป็นเส้นตรงกับเขาไม่ได้ ดังนั้นคู่ต่อสู้มักจะทนทุกข์ทรมานจากความเร็วสูงทันทีที่เขาขึ้นมา วูไซโดมีประสบการณ์การต่อสู้มากมายและเมื่อเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเธอตัดสินใจได้อย่างถูกต้องทันทีและไม่ได้เผชิญหน้าเขาโดยตรง และทันทีหลังจากนั้นร่างกายของวูไซโดก็เปลี่ยนไปร่างกายของเธอก็ยกขึ้นเล็กน้อยร่างกายที่บอบบางของเธอก็แข็งแรงขึ้น ผมยาวของเธอกลายเป็นสีดำและสีขาวและมีขนขึ้นที่คอของเธออย่างเงียบๆแขนคู่หนึ่งพองขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและหนาขึ้น สลับวิญญาณเสือขาว ในเวลานี้เย่เว่ยได้หันกลับมาและพุ่งเข้าหาเธออีกครั้งเมื่อเห็นวูไซโดที่แข็งแรงขึ้น มุมปากของเขาที่ซ่อนอยู่ในเปลวไฟก็อดไม่ได้ที่จะกระตุกทำไมตอนนี้มันเป็นแบบนี้ ทำไมเด็กผู้หญิงถึงมีจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นนี่มัน น่ากลัวจริงๆแสงสีขาวกระพริบแขนของวูไซโดแยกออกจากกันทั้งสองข้างของร่างกายเธอใบมีดที่แหลมคมและกรงเล็บเสือโผล่ออกมาตามด้วยชั้นของแสงสีขาวคราวนี้เธอไม่หลบอีกต่อไปแต่ยืนรอการมาถึงของเย่เว่ย ความเร็วของเย่เว่ยเร็วมากและในชั่วพริบตาทั้งสองก็ปะทะกัน บูมเปลวเพลิงปะทุออกมาและวูไซโดถูกเย่เว่ยชนและถลายไปข้างหลังกว่า10 เมตรก่อนที่เธอจะหยุดนิ่งแต่การโจมตีของเย่เว่ยก็ถูกเธอขวางไว้ทันทีเช่นกัน การโจมตีที่แข็งแกร่งเพื่อเอาชนะการโจมตีที่ละเอียดอ่อนนี่คือเหตุผลที่วูไซโดเลือกวิญญาณเสือขาว อาศัยทักษะจิตวิญญาณของเสือขาวในการปกป้องร่างกายควบคู่ไปกับร่างกายที่แข็งแกร่งเขาสามารถกวาดต้อนคู่ต่อสู้ด้วยความเร็วสูงอย่างท่วมท้น ครั้งนี้การปะทะกันของทั้งสองฝ่ายเต็มไปด้วยพลังและเลือดและพวกเขาทั้งหมดรู้สึกอึดอัดมาก ดื่มเย่เว่ยตะโกนและแสงเปลวไฟบนร่างกายของเขาก็ลุกโชนขึ้นอีกครั้งคราวนี้เปลวไฟสีส้มแดงเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมฟ้า และอุณหภูมิก็สูงขึ้นอย่างกระทันหัน แม้ว่าเธอจะอยู่ห่างจากเขามากกว่า10 เมตรวูไซโดก็ยังรู้สึกได้ถึงความร้อนที่แผดเผาที่พุ่งเข้าหาใบหน้าขาองค์เธอ วิญญาณพยัคฆ์ขาวของเธอยังไม่บรรลุนิติภาวะอย่างน้อยก็ไม่แข็งแกร่งเท่าวิญญาณที่สองของหยวนเอินปัจจุบันมีเพียง3ทักษะวิญญาณและวิญญาณที่สองยังไม่พบที่เหมาะสม วงแหวนวิญญาณดวงที่3สว่างขึ้นขนบนร่างกายของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองอร่ามในทันทีและร่างกายของเขาก็ค่อนข้างแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมก้าวไปข้างหน้าเขาพุ่งเข้าหาเย่เว่ยอย่างโจ่งแจ้ง ร่างของเย่เว่ยกระพริบแต่เขาไม่ได้รีบไปทางวูไซโดแต่ควบม้าไปทางด้านข้างด้วยความเร็วสูงสร้างโค้งขนาดใหญ่และวิ่งไปรอบๆสนามอย่างดุเดือด สไตล์การต่อสู้ของเขาในระบบการโจมตีแบบว่องไวนั้นแตกต่างจากปรมาจารย์จิตวิญญาณส่วนใหญ่ของระบบการโจมตีแบบว่องไวเขาไม่ได้พึ่งพาความคล่องแคล่วแต่ใช้ความเร็วสูงเป็นพิเศษเพื่อให้ตัวเองได้รับแรงกระแทกขั้นสุดยอดเพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ หลังจากกลายเป็นร่างของเปลวเพลิงร่างกายของเขาสามารถทนต่อแรงกระแทกที่ไร้พลังได้อย่างมากด้วยผลกระทบที่ทรงพลังและเปลวไฟที่มีอุณหภูมิสูง มันมักจะสามารถทำร้ายคู่ต่อสู้ได้อย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังเป็นสไตล์การต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาที่สามารถเข้าเรียนที่วิทยาลัยเชรคได้ตั้งแต่แรก แน่นอนว่าสไตล์การต่อสู้ของเขาก็มีข้อเสียเช่นกันปัญหาที่สำคัญที่สุดคือการร่วมมือกับพันธมิตรของเขาได้ยาก เขาทำงานหนักมากและความแข็งแกร่งส่วนตัวของเขาก็แข็งแกร่งพอที่จะเป็นสมาชิกทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในคลาสหนึ่งของชั้นประถมศึกษาปีที่3เย่เว่ยขดตัวด้วยความเร็วสูงและเมื่อเธอปรากฏตัวต่อหน้าวูไซโดอีกครั้งเธอก็ชนด้วยความเร็วสูงมากแล้ว บูมทั้งสองฝ่ายบินกลับหัวพร้อมกับวูไซโดกลิ้งไปมาบนพื้นและลุกขึ้นยืนอีกครั้งเลือดในร่างกายของเธอพุ่งพล่านและเธอก็ตกใจกลัว ผลกระทบของผู้ชายคนนี้รุนแรงเกินไปจริงๆไม่ใช่สิ่งที่ผู้ควบคุมวิญญาณระบบโจมตีแบบว่องไวทั่วไปจะทำได้ และเป็นเรื่องยากมากสำหรับเธอที่จะต้านทานมันภายใต้เงื่อนไขของการแปลงเสือขาวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ร่างของเย่เว่ยกลิ้งไปในอากาศเป็นเวลาหนึ่งแล้วเร่งความเร็วอีกครั้งหลังจากลงจอดอาศัยสถานะกึ่งธาตุของร่างกายเปลวเพลิง ความสามารถของเขาในการทนต่อแรงกระแทกนั้นแข็งแกร่งกว่ามาก และนี่คือวิธีการต่อสู้ของเขาในตอนแรก จะทำอย่างไรความคิดของวูไซโดเปลี่ยนไปความเร็วของคู่ต่อสู้นั้นเร็วเกินไปมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไล่ตามอีเห็นผีและมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไล่ตามคู่ต่อสู้ แต่เพียงแค่ปล่อยให้เขารีบเร่งมาที่นี่เช่นนี้ จิตวิญญาณการต่อสู้ของเสือขาวของเขาก็แทบจะรั้งมันไว้ไม่ไหวแล้วมันอาจจะดีกว่าถ้าไปหูมีแหวนวิญญาณที่สี่แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันการเผชิญหน้าแบบตัวต่อตัวนั้นไม่ดีสำหรับเขาอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าเปลวเพลิงสีฟ้าจะถูกปิดกั้นโดยวัชระพยัคฆ์ขาวที่แปลงร่างแต่ความร้อนที่แผดเผาทำให้เธอรู้สึกร้อนรุ่มเล็กน้อย หายใจเข้าลึกๆแสงในดวงตาของวูไซโดเป็นประกายและเธอก็ปล่อยมือของเธอในเวลาเดียวกันลำแสงสองดวงบินออกมาและตกลงบนแขนของเธอ ท่อนแขนสีขาวสองข้างและถุงมือที่มีลวดลายสีทองอ่อนคลุมแขนของเธอไว้บนแขนตามด้วยถุงมือขนาดใหญ่สองอันที่โยนออกจากวงแหวนปกคลุมด้วยเกราะไหล่ เกราะศึกทั้งสี่ บูมครั้งที่3ที่พวกเขาปะทะกันเย่ไว้โชคร้ายเขาเร็วมากจนมีปัญหาในการปรับตัวเมื่อเห็นอีกฝ่ายปล่อยชุดเกราะเขาก็สายเกินไปเล็กน้อยภายใต้การปะทะกันอย่างรุนแรงวูไซโดไม่ขยับเลยในเวลานี้ และเย่เว่ยก็บินออกไปข้างหลัง วูไซโดจะพลาดโอกาสที่ดีเช่นนี้ไปได้อย่างไรวิญญาณนักสู้เปลี่ยนทันทีและแม้แต่ชุดเกราะต่อสู้บนแขนของเธอก็ดูเหมือนจะไม่จริงแทงและจับเย่เว่ยในทันที โดยมีกรงเล็บที่แหลมคมยื่นออกมาข้างหน้า นอกเวทีซ่งหลินดูประหลาดใจนักเรียนปีหนึ่งแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วเหรอในปีที่2ของชั้นประถมศึกษาปีที่1เขามีชุดเกราะต่อสู้4ชุดแล้วยิ่งกว่านั้นชุดเกราะต่อสู้4ชุดที่เหมาะกับวิญญาณแฝด ในขณะเดียวกันก็สามารถกระทำกับวิญญาณคู่ได้และความยากในการสร้างชุดเกราะต่อสู้จะเพิ่มขึ้นตามรูปทรงเรขาคณิตมันถูกสร้างขึ้นโดยคนหนุ่มสาวเหล่านี้นี่มันน่าตกใจจริงๆตามความเร็วของเธอเธอควรจะสามารถมีชุดเกราะต่อสู้คำเดียวครบชุดในชั้นประถมศึกษาปีที่2และกลายเป็นปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้คำเดียวอย่างเป็นทางการ อัศจรรย์ ภายใต้เวทีรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเหล่ากุ้ยชิงและเขาก็เหลือบมองไปยังทิศทางของถังอูหลินและกูเย่โดยไม่รู้ตัว ใช่ชุดเกราะต่อสู้4ตัวบนร่างกายของวูไซโดเป็นผลจากความพยายามอุตสาหะของพวกเขา แม้ว่ามันจะไม่ใช่ชุดเกราะต่อสู้คำเดียวที่ทำจากโลหะวิญญาณแต่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการออกแบบและผลิต เพื่อปรับให้เข้ากับจิตวิญญาณการต่อสู้คู่ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงต้องลดพลังของชุดเกราะต่อสู้ลง หลังจากเห็นว่าถังอูหลินและคนอื่นๆสามารถสร้างชุดเกราะต่อสู้คำเดียวที่เป็นโลหะวิญญาณสมาชิกของทีมวูไซโดทำงานอย่างหนักและทุ่มเทความพยายามอย่างมากในเรื่องนี้ ชุดเกราะต่อสู้ไม่กี่ชุดของวูไซโดเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วปีและเมื่อทุกคนมีชุดเกราะสู้รบเพียง1หรือ2ชุดทีมงานจึงทุ่มเทพลังทั้งหมดที่มีให้กับเธอเพียงเพื่อทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นนำทีมเดินตามรอยถังอูหลิน ในเวลานี้ทันทีที่ชุดเกราะต่อสู้ทั้ง4ออกมาพวกเขาก็เปลี่ยนอาชีพทันที พลังวิญญาณของวูไซโดแข็งแกร่งที่สุดในชั้นประถมศึกษาปีที่1และตอนนี้มาถึงระดับที่44แล้วแม้ว่าจะมีช่องว่างกับระดับที่48ของเย่เว่ยแต่ก็ไม่สามารถผ่านได้ เมื่อเห็นว่าหนามอยู่ข้างหน้าเย่เย่อย่างไรก็ตามมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในร่างกายของเย่เว่ย ทันใดนั้นเปลวไฟสีเขียวขุ่นก็กลายเป็นสีน้ำเงินและอุณหภูมิก็ลดลงจากความร้อนที่ลุกโชน แต่ในทันทีวูไซโดรู้สึกได้ถึงความรู้สึกร้อนลวกที่พุ่งเข้าหาใบหน้าของเธอ ไม่เพียงแต่ร่างกายของเธอจะไม่แต่ยังรวมถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจของเธอเองเหมือนถูกจุดไฟ เก่งหนามชนกับแขนที่ยกขึ้นของเย่เว่ยไม่รู้เมื่อไหร่แขนและมือของเย่เว่ยถูกเกราะสีน้ำเงินคลุมไว้ชุดเกราะก็ชุดเกราะเหมือนกัน ทั้งสองฝ่ายปะทะกันและเนื่องจากเย่เว่ยเคยได้รับผลกระทบมาก่อนครั้งนี้เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันและถูกวูไซโดตบหน้าและบินออกไปข้างหลังแต่ปฏิกิริยาของเขานั้นรวดเร็วทันใดนั้นร่างกายของเขาก็พลิกกลับกลางอากาศ เปลวไฟสีฟ้าพ่นออกมาจากร่างกายของเขาความเร็วของเขาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งและเขาหนีไปในทิศทางตรงกันข้ามหากวูไซโดพยายามไล่ตามเธออีกครั้งเธอจะไม่สามารถตามทันได้ ในขณะที่วิ่งอย่างดุเดือดเย่เว่ยก็ปล่อยมือออกมามีชุดเกราะต่อสู้บนร่างกายของเขามากขึ้นเรื่อยๆ เกราะแขนคู่เกราะไหล่คู่พร้อมถุงมือเกราะน่องคู่พร้อมรองเท้าคอมแบท เกราะต้นขาคู่แม้ว่าจะไม่มีเกราะหลักแต่ก็มีเกราะต่อสู้8ชิ้นติดอยู่กับร่างกายซึ่งมากกว่าของวูไซโดถึง2เท่า นี่คือข้อได้เปรียบที่แท้จริงของชั้น3ช่องว่างของความแข็งแกร่งที่แท้จริงสิ่งสำคัญที่สุดคือที่นี่ ความเร็วของเย่เว่ยได้เพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่งและสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือเปลวไฟสีฟ้าบนร่างกายของเขา หยุดไม่ได้วูไซโดตัดสินทันทีว่าเมื่อเย่เว่ยพุ่งเข้ามาอีกครั้งพร้อมชุดเกราะต่อสู้8ชิ้นวิญญาณการต่อสู้ทั้งสองของเธอไม่สามารถหยุดผลกระทบของคู่ต่อสู้ได้ ผู้อาวุโสชั้นปีที่3ช่างน่าทึ่งจริงๆแต่ในขณะนี้ดวงตาของวูไซโดสว่างขึ้นมันเป็นแสงที่เงียบสงบและชุดเกราะต่อสู้ทั้ง4บนร่างกายของเธอก็ส่องแสงเจิดจ้ากลายเป็นลำแสงซึ่งประทับบนร่างกายของเธอเพื่อสร้างรูปแบบแสง จู่ๆร่างกายก็ใหญ่ขึ้นและวิชายุทธผสมวิญญาณร่างกายตนเองพยัคฆ์ขาว เสือขาวส่องแสงด้วยแสงลวงตาเกิดมาจากที่ใดเสือขาวเป็นวงกลมที่ใหญ่กว่าและดูแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อน ทันทีที่มันปรากฏขึ้นพื้นที่ทั้งหมดบนวงแหวนซ้อมดูเหมือนจะบิดเบี้ยวตามไปด้วย ตอนที่541ค่ะ บูม เย่เว่ยมาพร้อมกับแรงผลักดันอันทรงพลังและเปลวไฟสีฟ้า วินาทีต่อมานักเรียนในชั้นคลาส3คนหนึ่งตกตะลึงและถูกตบหน้าพยัคฆ์ขาวแดนใต้เพิ่งตบหน้าเย่เว่ยและเย่เว่ยถูกส่งตัวปลิวไป เห็นได้ชัดว่าอุ้งเท้าหน้าทั้งสองของเสือขาวถูกปกคลุมด้วยเกราะเกล็ดซึ่งเป็นเกราะต่อสู้ทั้ง4ของวูไซโดเกราะต่อสู้ทำหน้าที่โดยตรงกับเทคนิคการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ซึ่งมีเจตนาดี ช่องว่างระหว่างทั้งสองฝ่ายแคบลงทันทีและเหนือกว่าด้วยเทคนิคการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้เย่ไว้ถูกตบโดวยการตบนี้และชุดเกราะสีน้ำเงินทั้ง8บนร่างกายของเขาก็ระเบิดเป็นแสง ปล่อยหน้ากากซึ่งแทบจะไม่สามารถป้องกันเขาจากการได้รับบาดเจ็บจริงๆแต่เขาก็ดูหวาดกลัวเช่นกัน แรงมาก สิ่งนี้เหนือกว่าฐานการบ่มเพาะของราชาวิญญาณทั่วไปอย่างแน่นอนมันเป็นทักษะการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ เสือขาวก้าวขึ้นไปในอากาศอย่างสง่างามและโจมตีเย่เว่ยอีกครั้ง เย่เว่ยไม่กล้าที่จะแตะต้องเขาโดยตรง ดังนั้นเขาจึงหันหลังกลับและวิ่งหนีไป ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเทคนิคการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้คือระยะเวลามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเขาในการหลบหนีด้วยความเร็วสูงเป็นพิเศษและป้องกันไม่ให้เสือขาวตามทัน อย่างไรก็ตามในสถานะของเสือขาวความเร็วของวูไซโดเป็น2เท่าของเธอที่สำคัญกว่านั้นจากการต่อสู้ครั้งก่อนรูปแบบการต่อสู้ของเย่เว่ยนั้นทรงพลังแต่ก็มีข้อเสียเช่นกัน นั่นคือวิถีกระสุน วิถีที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มากนักระหว่างการวิ่ง วูไซโดได้ค้นพบเมื่อนานมาแล้วว่าในระหว่างการวิ่งเย่เว่ยสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางการเดินทางของเขาได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางเลี้ยวหรือแม้แต่ถอยกลับได้มากนัก นั่นคือราคาของความเร็วสูงสุด ไม่ว่าเธอจะเคยอยู่ในสถานะเสือขาวหรือชะมดผีมาก่อนเธอก็รู้ว่าอีกฝ่ายมีปัญหานี้แต่เธอไม่สามารถตามความเร็วและจับมันไว้ไม่ได้แต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไป พยัคฆ์ขาวใต้พิภพหันกลับมาในทันทีและพุ่งไปยังทิศทางหนึ่งและทิศทางนี้เป็นจุดที่เส้นทางโคจรของเย่เว่ยจะต้องผ่านไป ค่ะ ความสามารถในการกลายเป็น1ใน10อันดับแรกในรายการอัจฉริยะสำหรับเยาวชนวูไซโดไม่เพียงแข็งแกร่งในด้านความแข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังไม่อ่อนแอในด้านความเข้าใจในการต่อสู้อีกด้วย ความเฉลียวฉลาดของเธออยู่ในระดับหนึ่งระดับหนึ่งและแม้แต่ถังวูหลินก็ไม่สามารถปกปิดมันได้ทั้งหมดในแง่ของประสิทธิภาพการต่อสู้ส่วนตัวเธอเป็นหนึ่งในผู้ที่ดีที่สุดเสมอ เมื่อเย่เว่ยเห็นเสือขาวปรากฏตัวต่อหน้าเขาเขารู้ว่าเขากำลังมีปัญหาทันทีที่เขากัดฟัน ชุดเกราะต่อสู้ทั้ง8บนร่างกายของเขาลุกโชนด้วยเปลวไฟสีฟ้า ร่างของเขากระโดดขึ้นและขดตัวเป็นลูกบอลถือเปลวไฟพร่างพราวและโล่ของชุดเกราะต่อสู้และกระแทกเข้าที่เสือขาวอย่างโจ่งแจ้ง น่าเสียดายสิ่งที่เขาไม่เห็นเมื่อขดตัวก็คือเสือขาวกำลังลุกเป็นไฟ ชั้นของเปลวไฟที่บิดเบี้ยวแต่แยกไม่ออกปรากฏขึ้นจากร่างของเสือขาวและร่างของมันก็กลายเป็นภาพลวงตามากขึ้นนอนในทันทีแต่ภายใต้อิทธิพลของเปลวไฟดวงตาของเสือขาวก็สว่างมาก บูม เสียงคำรามรุนแรงดังขึ้นในที่จัดงานร่างกายขนาดใหญ่ของเสือขาวสลายตัวเกือบจะในทันทีกลายเป็นลำแสงจำนวนนับไม่ถ้วนรวมเข้ากับวูไซโดและบินออกไปด้านหลัง แต่คู่ต่อสู้ของเธอนั้นทนไม่ได้ยิ่งกว่านั้นหน้ากากบนตัวเย่เว่ยแตกออกและคนทั้งร่างก็ระเบิดออกราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่กระแทกเกราะป้องกันของแหวนซ้อมกระดอนกลับและกระแทกพื้นอย่างรุนแรง วูไซโดคุกเข่าข้างหนึ่งด้วยใบหน้าซีดขาวหายใจถี่ร่างกายสั่นเล็กน้อยในการโจมตีตอนนี้ เธอไม่ลังเลเลยที่จะเผาผลาญพลังของเสือขาวเพื่อรับพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งขึ้นในทันที เธอรู้สึกได้ว่าเธอน่าจะทำสำเร็จ แสงสีขาวสองดวงตกลงมาจากท้องฟ้าและลงมาที่เขาและเย่เว่ยตามลำดับ วูไซโดรู้สึกเพียงความอบอุ่นที่แผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเธอในทันทีและความรู้สึกอ่อนแอที่แข็งแกร่งก่อนที่จะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและแม้แต่ฟันเฟืองที่เกิดจากเทคนิคการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ก็ลดลงอย่างมาก หึกเธอสูดหายใจยาวและค่อยๆยืนขึ้น ในอีกด้านหนึ่งภายใต้แสงสีขาวหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเย่เว่ยแทบจะยกศีรษะขึ้นและลุกขึ้นจากพื้นด้วยการสนับสนุน เห็นได้ชัดว่าแสงของชุดเกราะต่อสู้ทั้ง8บนร่างกายของเขาสลัวเล็กน้อยและทั้งตัวของเขาก็กระเซิงเช่นกัน มีรอยเลือดห้อยลงมาจากมุมปากของเขาใช่แม้จะอยู่ภายใต้การคุ้มครองของชุดเกราะต่อสู้ทั้ง8เขาก็ยังได้รับบาดเจ็บ คลาส1เกรด1วูไซโดชนะผู้เฒ่าใช้มองทั้งสองด้านและให้ผลลัพธ์สุดท้าย อันที่จริงการแข่งขันครั้งนี้เป็นการแพ้แม้ว่าเย่เว่ยซึ่งมีเกราะต่อสู้8ชิ้นจะหมดสติไปในขณะนั้น แต่จริงๆแล้ววูไซโดไม่มีแรงที่จะต่อสู้อีกต่อไปแต่เกมก็คือเกมอย่างน้อยวูไซโดก็ไม่ผ่านไปชนะแบบฉิวเฉียด เห็นได้ชัดว่ากล้ามเนื้อใบหน้าของเย่เว่ยกระตุก ภายใต้แสงศักดิ์สิทธิ์ของพระวิญญาณศักดิ์โต้หลัวอาการบาดเจ็บในร่างกายของเขาจะหายอย่างรวดเร็ว และความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเช่นกันเขายิ้มอย่างเยาะเย้ยและยกนิ้วชี้ไปทางวูไซโดดูท้อแท้ก้าวลง วูไซโดขมวดคิ้ว จริงๆแล้วคู่ต่อสู้อาจไม่แพ้จริงๆหากคุณให้ทุกคนมีเวลาพักผ่อนเพียงพอในการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายคุณจะแพ้อย่างแน่นอน แสงศักดิ์สิทธิ์ของพระวิญญาณศักดิ์โต้หลัวสามารถรักษาอาการบาดเจ็บและฟื้นฟูความแข็งแกร่งของร่างกายได้แต่มันไม่สามารถแก้ไขฟันเฟืองของทักษะการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอได้ เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะใช้เสือขาวอีกครั้งและเย่เว่ยซึ่งได้รับการเยียวยาแล้วสามารถต่อสู้ต่อไปได้ตราบเท่าที่เขาฟื้นตัวชั่วขณะหนึ่ง ฉันไม่แข็งแกร่งพอฉันต้องเข้มแข็งขึ้น แต่วูไซโดยังเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าตราบเท่าที่เธอได้รับเวลาเพียงพอใน1 หรือ 2 ปีเย่เว่ยจะไม่มีวันเป็นคู่ต่อสู้ของเธอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาจิตวิญญาณที่สองที่เหมาะสมสำหรับจิตวิญญาณการต่อสู้ของเสือขาวเช่นเดียวกับหยวนเอิน ก่อนที่เธอจะรู้ตัว เธอถือว่าหยวนเอินเป็นเป้าหมายของเธอแล้ว ชัยชนะ2นัดติดต่อกันเกรด1และ2ชัยชนะ2นัดติดต่อกัน นักเรียนในห้องเรียน1ของชั้นประถมศึกษาปีที่3เงียบแต่ด้านข้างของชั้นประถมศึกษาปีที่1และ2กลายเป็นทะเลแห่งความสุข มีความแตกต่าง3ปีในแต่ละเกรดในกรณีนี้พวกเขาสามารถรับสำเนา2ชุดได้ในความเป็นจริงพวกเขาได้รับความเคารพในการแข่งขันแลกเปลี่ยนนี้ วิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวถอนแสงศักดิ์สิทธิ์และอดไม่ได้ที่จะผงกศีรษะเล็กน้อยเด็กรุ่นใหม่มีพรสวรรค์จริงๆจิตวิญญาณการต่อสู้แฝดทั้งสองมีลักษณะเฉพาะของตนเอง และพวกเขาทั้งหมดจะมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดในอนาคตแต่ทำไมคุณไม่เห็นถังอูหลินเล่นเหรอ เธอยังคงมีความทรงจำที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับถังอูหลิน จั่วซื่อซึ่งนั่งอยู่ข้างหลังเธอกล่าวว่าอูหลินและกู่เย่ควรเล่นแบบ2ต่อ2จากนั้นจึงเล่นในการรบแบบทีมหยาหลี่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและพูดว่าตัวต่อตัวคนสุดท้ายที่ส่งมาจากชั้น1และ2คนตัวเล็กจากตระกูลโฮลี่แองเจิล ดูเหมือนจะไม่เป็นเช่นนั้นเย่ซิงหลันเป็นคนเดินออกมาจากลานด้านใน ซิงหลันเธอคนนี้เอง มาดูกันว่าเธอไปได้ไกลแค่ไหนแล้ว ใบหน้าของซงหลินน่าเกลียดเล็กน้อยแต่เธอไม่ได้วิจารณ์เย่ไว้อย่างรุนแรงการแพ้ใน2เกมแรกไม่ใช่เพราะนักเรียนของเธอไม่ทำงานหนักหรือเพราะอีกฝ่ายมีโชคมากเกินไป มันเป็นช่องว่างในความแข็งแกร่งจริงๆด้วยความแตกต่างอย่างน้อย5ปีหยวนเอินและวูไซโดเกือบจะรับประกันว่าจะได้เข้าสู่ราชสำนักชั้นในอนาคตและพวกเขาสามารถเอาชนะสิทธิ์ของตนเองได้ และพวกเขามีแนวโน้มที่จะกลายเป็นผู้นำของราชสำนักชั้นในอนาคตแต่เธอก็ยังไม่มั่นใจคงจะน่าเสียดายถ้าเกรด3แพ้ให้กับเกรดที่ต่ำกว่า โม่จื้อดวงตาของซ่งหลินเป็นประกาย ฉันรู้ครูซ่งไม่ต้องกังวลรอบที่3จะชนะโม่จือเดินมาถึงด้านข้างของซ่งหลินในบางครั้งชูแก้มขึ้นอย่างภาคภูมิใจ ใบหน้าของซ่งหลินอ่อนลงเล็กน้อยไม่เพียงแต่เราต้องชนะเกมนี้เท่านั้น แต่เราต้องไม่แพ้ในทุกๆเกมต่อไปถึงเวลาปกป้องศักดิ์ศรีของคลาส1เกรด3แล้ว เสียงของเธอสงบแต่นักเรียนรอบตัวเธอทุกคนสดชื่นใช่ไม่สำคัญว่าคุณจะมีความสามารถหรือไม่ตอนนี้มันยังคงเป็นโลกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ของเรา โมจื้อไม่ได้กระโดดขึ้นไปบนเวทีการแข่งขัน แต่เดินขึ้นทีละขั้น โมจื้อนี่คือม่อจื้อที่กำลังจะเคลื่อนไหวดูสินี่โมจื้อ ในกลุ่มผู้ชมมีการถกเถียงกันในหมู่นักเรียนทุกชั้น